ผมมีอนาคอนดาอยู่เลยบ่ทีนี้ โหเป็นบ้านนกไปแล้วครับคุณ น่าจะเป็นนกพิราบน้องลาบลาบ ป่ายังไม่ได้มาปล่อยเลยครับผม น่าจะไม่มีอะไรเลย มีแก้วไว้ถ้ากินเหล้าได้เหมือนเดิมครับ ครัวก็มีอยู่ครับเก้าอี้แล้วก็ข้างบนก็นั่งได้เหมือนเดิมครับ ใครอยากได้บรรยากาศแบบ ห่างไกลผู้คน บ้านนกก็ต้องเป็นห่วงเลยข้างในน่าจะขี้นกเพียบ ครับต้นสะเดาก็มี ต้นยูคาลิปตัสก็มี ต้นหากยาหม่องก็มีนะครับ ลกขึ้นมาดมเบิ่งหากมันหอมๆมันยาหม่องเลยครับตอนที่มีอีกพันหนึ่งบ่แม่นบ่หอม สังเกตเบิ่งดอกมัน โอ้มีหน่อไม้อยู่ครับผม กอไผ่มันขยายมาฟังนี่ได้ด้วยตัวนี้ หนามันจะเป็นหากพุดมานี่ ต้นมะม่วง กอกันประจำไปแล้วครับผม บักมี่ใบมะกรูด พอเพิ่งถอนมั่นไปตัวนี้ โอ้โห ต้นมะฮุงเยอะเลย แต่กรอบหวานดีแต่คุณต้นมะพร้าวนี่ใหญ่แล้วครับ แล้วมีหัวมะพร้าวแห้ง บ่ได้มาโดน ที่ สูงมากแล้วครับนี่ แต่ว่าเป็นจะได้กินหน่วยง่ายแล้วครับ แนะนำปลูกทุเรียนดีกว่าผมว่า แต่ดินเป็นดินทรายแบบนี้มันปลูกทุเรียนยากครับ โห ยอดยังนี่กินได้วะนี่ น่าจะกินไม่ได้ครับ ต้นนี้ เน่าตาย หาด้วงหาด้วงหาด้วงไปกี ต้องมีตัวทำลายแล้วนี่ครับ เดี๋ยวขยายไปต้นไม้ได้นี่ พูด คือบินกันไปตุ๊บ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 ไปเลยครับผม หัวปีครับ ยังไงหัวปี นี่ไงใบสาบเสียของจริงจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นแผลอะไรยุ่งก็ได้สาบเสียของแท้ ผมไปกินรอบเมื่อกี้นี้ เขาเอิ้นใบอีขิว ขิวแห้งครับใครอยากลองต้องลอง โอ้โห สวยงามดีครับ ไปตำแซ่บเลยครับกล้วยพันธุ์นี่ เนี่ย ได้เป้าหมายแล้วเอาเบิดเคียนี่เลยไปกินเลยนี่ผมว่า กับก๋วยเตี๋ยวนี่ เดี๋ยวชมมัน ผักนาวกันดกมาก บ่ได้มาเข้ามาเลยครับผมโอ้เหลืองถิ่ม โล้นโล้นโล้น เบิ่งครับความดก โฆษณาจีนเนี่ย ข้าวเหนียวมันกัดเลยบ่ครับนี่กินกับแจ่วเลยบ่ เต็มไปเบิดเลยเด้อครับนี่ โอ้โห นาวดกมาก น้ำเยอะพร้อมนะครับนี่ โลนถิ่มก็คือ เก็บไปสักหน่อย ว้าว แล้วก็สูตรป่ากล้วยแล้วก็ป่าตั๊กแตน กัดเลย จะกินบักนาวแบบสะใจลงมาต้นนี้ครับต้นมะกอกขึ้นไหม มาครับน่าเสียนี่แหละผมว่า ก๋วยเตี๋ยวกับ กล้วยทั้งเคีย หักเลย กล้วยเบิดเคียครับผม ขับเลยนาวล่วง โอ้ตัวแรงยังอยู่ดีครับ ต้มน้อย ส้มของน้ำกันนะว่าแม่น นกมาทำรังเลยเหรอ ปัดฝุ่นได้ไหมครับ ความตั้งใจแรก สิแหละครับสาเราไม่คนอยู่ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ยังโอเคอยู่ครับผม นี่ดีแกะมังกร ตูนเอามาฝากยัง เหลืออยู่ต้นหนึ่ง ที่เหลืออยู่ในของน้ำ แต่ต้นนั้นแห้งตายแล้วครับโอ้ ไม่ได้กินแล้วครับ สตอ สตอ โอ้โหไปอยากได้ปุ๋ยสั่นดีมาเอาเลยครับ ขี้นกเต็มๆทางเขาห้องที่แบบ โอ้โห หนามากครับผม มีขนนกพร้อมเอ้า มีนกป่วยด้วยบนนี่ สวัสดีครับ โอ้เสียชีวิตแล้ว นั่นแหละไม่มีโรงหมอโรงพยาบาล ป่วยแล้วก็เดสมอลเล่เลย ครับน้องตายแล้วแต่มาเก็บทำความสะอาดครับ โอ้ แย่เลย แสดงว่าอยู่เยอะกัน เทียก็รังแกกัน โอ้ข้างในก็เป็นซากอีกหุ่นเยอะเลยครับผม นอนตายจนเป็นซากอ๋อข้างในยังขี่นกหลายครับสองตัวเลยตัวนี้ก็มี สองตัวเลย ปรับเป็นเปลี่ยนเป็น บ้านนกนางแอ่นเลยวะบินหันละคืนก็มี เฮ็ดเป็นบ้านนกนางแอ่นขายก็ได้เงินกว่านี้ผมว่า แล้วต้นพริกอยู่นี้ก็ไม่เกิดแล้ว โอ้ตั๊กแตนหลายดีครับผมตั๊กแตนกำลังใส่เสียกัก ท่านไข่ดอกครับนี่ โอ้ตัวสร้างฝีมือครับเนี่ยนาดีอันนี้บ้านหลังนี้ ของแท้ ผมมีอยู่ผมมีแตกผมมีเหล่าเลย แต่ป่าผมมีจักตัวครับผม กินกับก๋วยเตี๋ยวได้เลยครับนี่ พริก พริกต้นนี้ ในสวนต้องเหลือพริกไว้ตลอดด้วยครับผมไว้ใส่ต้นมะม่วงกำลังขึ้นใหม่ แล้วก็หวาย ก็มะเขือไปใส่ตำปีตำใบ ตำกล้วย ครับเกลือเหลืองผมนี่ครับผม เหี้ย <laughs> หกมาก ตะไคร้ ข่าเหลืองสุรินทร์ แค่ปลา กล้วยงามอยู่ครับ ไผ่บงหวาน จนเป็นดอกแล้ว ดอกไผ่บาน แดดออกแล้วไปแล้วครับอัปเดตบรรยากาศได้ไหมได้นักกินกับก๋วยเตี๋ยวแล้วนี่ ทั้งหัวปีทั้งกล้วย ทั้งดอกให้เป็นธรรมชาติครับอยากให้เป็นธรรมชาติจริงครับบ่อยากให้พ่อเอาต้นไม้ออกเลยแรก แต่บางต้นมันสิล้มทับบ้านได้นี่คือเมื่อกี้นี่ครับ แต่ต้นม่วงยังหัก <laughs> ไฟหาย เนี่ยหกๆขึ้นละ หนูพุกยังไม่อยู่เยอะไปแล้วครับพ่อแดด
นี่เขาจะถ่ายแล้วน่ะ
เด็กน้อยทำไมดื้อจังวะ
เขาจะถ่ายแล้วน่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนถ่ายรูปแล้วน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
โอ้สาวผู้ชายน้อยแต่หนูหรือว่าผู้ชาย หอมมากเลยครับ วันนี้ทำไปกินก๋วยเตี๋ยว ร้านแม่ยังครับ
แม่ดิดจ้ะ ยายหาก็ดับแก๊สว่ามันหอนแห้ง เอาเปื่อยแห้งอยู่บ่นี่
บอครับเอาแข็งเลย ซ้ำนี้นะครับ
มาจะเลยวะ
แต่บ้านหลังผู้ใหญ่ครับผม เครื่องปรุง น้ำมันพริกเผา อ่อนมากเลย
เราไปตะลือบัดที่นี่
กลับบ้านครับ
พอเนาะ
มาครับแบบข้นๆน้ำแบบ โอ้ย คือต้มมะม่าเลยครับผมแซ่บมากเลย ที่เด็ด ข้นๆ คือของโปรดครับผม พี่ก็3ช้อนไปเลย สวัสดีครับผม มาครับ เรากินก๋วยเตี๋ยวผู้ไทยน้ำซุปนัวๆกันนะครับผม ทีเด็ด กล้วยทั้งเคี้ยเขาเอิ้นแบบนี้กล้วยเบิดเคี้ยครับ เหนียวมาก หรือแกะออกอ่อนนิดหน่อยครับแซ่บ ทุบแซ่บมากเลย ผมมักมันคือเรื่องแบบต้มมะม่าครับมีไข่ใส่นี่แซ่บเลยเด้อครับนี่ แต่ก่อนเพิ่นสิมีไข่เขาอยู่นี่ คือการครับผม แซ่บมาก หมูน้ำตก ซุปโบราณ
ประเดี๋ยว ทำมาห้อง
คือยังกล้วยตานีเลยจะเป็นแบบ บอกว่าถึก เป็นเหลี่ยมๆครับผม
ก็เปิดจะตายคอยเปิดละตาย ได้เป็นเมือง
มาแต่เลย
ผู้ประทานมา
นี่ก็กินได้ด้วย
ไม่
โอ้ ผู้ใด
แล้วก็โลเฟนซาบา
อันนี้ดอกมั้งครับ
โอ้ยอะไรเนาะ
เรื่องดอกกล้วย
ทาแม่เนาะ
บอก ผู้มันสงสารบอกผู้
ผู้ประทานเนาะที่นี่ก็มีเนาะ
อันนี้มันไปที่
เอาก็มีสารู้กับผู้ตื่นไปทำกับโป๊
จับเฉยจับมากครับผม
เอา
แต่มันจะฝาดฝาด
คือว่ามัน
ฝาดมากหน่อย
ที่ก็เดินมาแบบโอ้นี่
ไม่ใช่ได้ชีวิตค่ะ
อืม
จอหาได้ยิน คือที่ออกไปทางนอก
โล
เพราะผมเป็นคนมักกิน ผัดไทยกับหัวปีครับทุกคน มากๆเลย ผมเปรี้ยวๆหวานๆแบบนี้แหละ
อยากทำน้ำเขาบอก
ไม่ได้ แม่ก็เป็นคนมองคนบอก
เหลืออีก หวีนึง
แต่ผมเป็นผู้ใดแล้วเนาะ
เป็นซุปแม่แล้วลึกล้ำนะครับผมซุปแซ่บ ขึ้นหมู หน่วยใหญ่ครับเป็นว่าหน่วยหน่อย ฝาดตับใจ เข้ากันจะมาก นี่เดี๋ยวผมมากินกับดอกมันครับ ดอกมันจะหวานกว่า สุดยอด ข้นๆ อิ่มกล้วย
ว่ามันจำเขาได้
ไปครับ แซ่บมากอากาศมันร้อนจังหน่อย
เพราะว่าพวกเขา
โอ้โหต้นหอมเพียบเลย ข้าวมันไก่ขาหมูครับผม แล้วถ้าซองเบิ่งแต่แซ่บวะ โอ้โหหมูกรอบตัวนี้ครับ เดี๋ยวมาลองมือหนาครับผม